สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องหลักช่องใหญ่ของไผบ่รู้นะครับ การนี้ครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาฮอดจอดถึงเลยนะครับผม ทีมงานคอนวอย ศิลปิน นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีนะครับ ทีมงานแดนเซอร์นะครับ นี่พี่น้อง
มารอใส่เงินใหญ่แน่ล่ะ ใหญ่โง่โง่
แต่บ่มีเงินมันก็โง่ดอกอี
ครับ
ใช่ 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 ใช่
ครับ
เราก็ตั้งเวทีแล้ว
สุดยอด สวัสดีครับผม ครับ นี่ทีมงาน
อุ๊ย เฒ่าผู้เดียว เฒ่าแต่บ่คุยล่ะ ผู้อื่นเขาอ่ะหน้าตาดี เฒ่าแต่มึงล่ะ
เด็กน้อยหมดเลย
เด็กน้อย ทีมงาน
โอ้ ทำไมลำเพลินโชว์ยังแต่เด็กน้อย
เอ้า ทีมงานนิวเจนเนาะ
เหมาะ
จังซั่นเขาสิว่าทีมงานนิวเจนเนาะ
ชื่อวงลำเพลินโชว์นะ มีแต่เด็กน้อยหมดเลย
แม่นผมเริ่ม
ไปนอนบ้านพ่อกลางเนี่ย
ตายนี่แหละ
ไปไหม
ไป
เราก็ไปเปิดพัดลมนอน
ใช่ นอนแอร์ได้
นอนกับหมอลำนี่แหละ เฮา
ไปจอดนอนก็ได้
นอนกับหมอลำ มาเบิดละไป โอ้ย ทางไหนล่ะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาตุ้ย ว่าไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดไหม
ยังครับ เป็นหนึ่งรอบ
ใครอยู่มื้อนี้มันยังมีลม เมื่อวานแดด แดด บอกเลยแบบอภิมหาศาลแดด นี่พี่น้อง
รถ อ๋อ เปิดเป็นทาง เปิดเป็นวงหนึ่งเลย
ใช่
รถไฟอะนะ
รถไฟ นี่พี่น้องรถไฟครับ พี่น้อง สุดอลังการครับผม ทีมงานอาจารย์นักดนตรี คอนวอย ศิลปิน และพี่น้องทีมงานแดนเซอร์นะครับ ก็มาฮอดแล้ว นี่มาฮอดแล้ว ก็ตอนนี้ก็กำลังหา โอ้น ครัวครับ ครัว โอ้ ครัวเพิ่นได้หยังกินน้อนี่เนาะ พี่น้อง โอ้ย เดิ่นบักกว้างครับ น่าสิ หมอลำก็สิได้อยู่ตรงนี้เนาะ เวทีก็อยู่ตรงนี้ จุคนได้พุ่นนะครับ มหาศาลนะพี่น้อง จุคนได้มหาศาลเลยครับพี่น้องเอ้ย คนมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อกรรชัย มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ มาให้กำลังใจศิลปินนักแสดงนะครับ นี่ผู้ใดมามื้อนี้ก็ถือว่าร่วมทำบุญสมทบทุนนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ พ่อกรรชัยก็จะมอบนะครับ เป็นปัจจัยในการซ่อมแซมนะครับ โรงเรียน บ้านนาโพ ใต้บ่ครับ บ้านนาโพใต้
โอ้ย แซ่บๆเลย
พี่บ่าว เปิดรถให้ผมนะ นี่ครับรถ พ่อต้นบ่ แม่นบ่ จำชื่อแล้วบ่ได้เด้
บ่เลยล่ะธรรมดา
ธรรมดาเพราะติดบ้านเนาะถ้าพูดถึงแล้วมันก็ซ้ำหมู่คุมหนึงนี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่ไกลโรงเรียน
มาอยู่โดนแล้วลืมแล้ว
อืม
ปีกว่าแล้วคุณยายก็
จากบุคคลหลายแล้ว พี่น้องก็หลาย
หลาน โอ้สุดยอดเลยได้ตัดสินใจมาอยู่แบบนี้เนาะ หลานไปใส่ล่ะ
ทำงานอยู่ในห้อง
เดี๋ยวเป็นหมอลำแล้วหมอแรง ของคุณมีของนอนมานี่
พูดแล้วมีอยู่แล้วไปพี่น้องพาไปเบิ่ง นี่ครับทีมงาน เพื่อนก็หาหมองรับหมองนอนโอ้เป็นหมอลำนี่ลำบากขนาดเลยจะมาหาเป็นเด้อ
เอาสาดไปผูกกันนะ
เออแม่น นี่ครับ พี่น้องนี่ครับได้กันนี่นะครับ มาซ่อมแซมบูรณะนะครับ ผม อาคารเรียน เป็น หมองไหนที่มันผุมันพังหมองไหนที่มันเพมันห่างนะครับก็ที่ได้ ซ่อมแซมมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็เป็น อีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่ง สิ่งดีๆนะครับ ผมที่พ่อการใช้เพิ่นก็ตอบแทน สังคมตอบแทน บ้านเกิด บ้านเกิดเนาะ ห่างมีแล้วกับบ่ลืมบ้านเกิด มาสร้างประโยชน์นะครับ ให้บ้านเกิดนะครับนี่พี่น้อง สุดยอดครับ ลำเพลินโชว์ แน่นอนครับพี่น้อง เบิด ตามสมซุ้มไม้ ซุ้มหนึ่งผูกเปียอันตานอยู่ต้นไม้พี่น้อง เป็นลม
เอกไอเอกเอนี่ละเหมือนมัชโยนะ
อ้าว อย่าว่าจังเลย โหร้อนมากเลยนี่
มองแล้วบอก
โอ้คนมาขายน้ำ
โอ้ยมีลม
โอ้ลมเย็น
ดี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 
โอ้มาเด้อคนเด้อ เพิ่นพร้อมขายแล้วไปฮึ
อยากบอกน้ำแข็งแล้วก็ได้มาอยู่
มาเร็ว โคกเย็นๆจะแก้วก็สิมีแฮงอยู่
ได้หรอบอก
ขายแล้วไปครับ เออ เอาบ่ผู้ใดเอาบ่
โค้กมาสักห้าแก้วแล้ว
โค้กให้วันนี้กินเต็มที่ ขี้เต็มส้วม
อือ
วันนี้กินเต็มที่ขี้เต็มข้าว
เอาเอ้ย
มึงกินขี้เต็ม
ไปว่าจะเสียวสาดมา
หาอยู่หลังรถ นั่งไปเอาไป
คุณนั่นกับ
มีน้ำแข็งหรอบ่
มีบ่
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวคุณดาวเสียงดังเลย
เดี๋ยวฝ่าวด่ากันเด้อตอนนี้เด้อเดี๋ยวอีก30วิ
ไปเปิดเบิ้งได้ไป
บอกว่าถ่ายคลิปใหม่นะ ปกติมัน
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อ